สวัสดีค่ะมาเจอครีมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครีมก็มีสิ่งดีๆนะคะ เกี่ยวกับการบำรุงเส้นผม มาแนะนำให้เพื่อนๆได้ทราบกันเลยนะคะ นี่เป็นตัวนี้นั่นเองนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ HBalanzeSerum ตัวนี้นะคะ HBalanzeSerum ตัวนี้นะคะ จะทำให้เส้นผมของเรานะคะ เป็นเส้นผมที่มีสุขภาพดีแล้วก็แข็งแรงมากๆเลย หรือว่าใครนะคะที่เป็นคนที่ทำผมเป็นประจำทุกวันแบบครีม ไม่ว่าจะเป็นหนีบไดนะคะทำให้ผมของเรานะคะ ขาดการบำรุงค่ะ รับรองว่าพอใช้ตัวนี้นะคะ จะทำให้เส้นผมของเรานะคะ เป็นเส้นผมที่สุขภาพดีอย่างแน่นอน และนอกจากนั้นนะคะยังหนาแล้วก็นุ่มอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านในกันเลยนะคะ ด้านในก็จะเป็นกระปุกแบบนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็เนื้อเซรั่มของเขานะคะ ซึมเข้ากับหนังศีรษะของเราได้รวดเร็วมากๆเลยค่ะ ใครนะคะที่กำลังมีปัญหาในส่วนของการดูแลเส้นผมนะคะ ตัวเซรั่มตัวนี้นะคะ จะทำให้ผมของเราเป็นผมที่สุขภาพดีอย่างแน่นอนเลย และนอกจากนั้นนะคะครีมยังมีสาธิตการดูแลเส้นผมให้เพื่อนๆได้ดู ไปดูกันได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปการดูแลเส้นผมครีมให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ และนอกจากนั้นค่ะ ยังมีส่วนประกอบสำคัญอย่างคาเฟซี่จากประเทศแคนาดาเลยนะคะ แล้วก็สารสกัดอย่างดอกฟอส เดซี่แพนตอนนะคะ และอื่นๆรวมอีกทั้ง 8 ชนิดเลยนะคะ ที่จะทำให้เส้นผมของเราเป็นเส้นผมที่สุขภาพดีนะคะ และใครที่แบบกังวลว่าของเรานะคะมีอย.รับรองเรียบร้อยแล้วหรือยัง ของเรามีอย.จากไทยรับรองเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และนอกจากนั้นนะคะไม่ต้องกังวลเลยเนาะผมของเรานะคะ นอกจากมีสุขภาพดีแล้วยังปลอดภัยอีกด้วยค่ะ หรือว่าใครที่เป็นคนที่ทำผมบ่อยเหมือนครีมนะคะ ไม่ว่าจะหนีบหรือว่าไดนะคะทำให้ผมของเราเป็นผมที่สุขภาพไม่ดีนะคะ รับรองว่าใช้เซรั่มตัวนี้นะคะ จะทำให้ผมของเราแข็งแรงแล้วก็นุ่มชุ่มชื้น แล้วก็ที่สำคัญนะคะ สุขภาพดีอย่างแน่นอนเลยค่ะ ยังไงก็ฝากไปด้วยนะคะ